Are you know?
อาทิตย์นี้มั้งเนาะ เอาเราไปก่อนเลยเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังแซมร้องก็สักหน่อย เสียงแซงก็ไม่อร่อย มาฟังกันน้อง น้องพี่ ลิเกเลิกแล้วไปกันวัด แล้วมีแสงนัด กับชี
ไม่เบาไม่เบา ต้องกลับไปวัดเพราะไปหนักกับชี แขกคนแรกขาดลิเกคนแรกนะเนี่ย
เป็นศิลปินผู้ชื่นชอบในด้านเพลงนี้
ฟังหลุด
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ทุกคนโปรดทราบ ทุกคนโปรดทราบขณะนี้ราชโอรสคชสิงห์เสด็จแล้ว
ทั้งหมดทำความเคารพ
มหัศจรรย์ไม่ธรรมดาสู่ด้านหน้าเวทีด้วยบทบาทการแสดงของคุณเอ ไชยา มิตรชัยครับท่าน นำศิลปะการแสดงตามแบบฉบับลิเกไทย อนุรักษ์ศิลปะลิเกไทยรับใช้ท่านผู้ชมทั่วประเทศตราบจนก้าวเข้าสู่ต่างประเทศนำศิลปะลิเกไทยออกเผยแพร่ จนสมญานามที่ว่าลิเกดังระดับประเทศ สวมบทบาทสายเลือดในโรงช้างทายาทของฟ้าลั่นเหมวัฒนคร ผู้ที่ใช้อำนาจและกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัด นี่คืออีกรูปแบบอีกอรรถรสหนึ่งของคุณเอ ไชยา มิตรชัยครับ วันที่สิบหกพบกันที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ขอบคุณท่านสสนภินทรศรีสันพา
โอ้พระเจ้าค่ะ
ก้าวสู่รัตนราชบัลลังก์ของแผ่นดินเหมวัตด้วยอำนาจของราชโอรส
กษัตริย์โส คชสิงห์ เขาลือว่า ยิง พยอง พระชอบสงคราม ตามถูกต้อง ผู้หญิงจึงมอง เป็นหญิง สตรีไม่พิศวง พระไทยพะวง เรื่องดา สตรีจะหอม หรือเหม็นสาบ ก็เลือกรักดำเด่นดิ่ง ใช้เสแสร้งแกล้งรำพัน ที่พูดมานาน จริงๆ
เสียงแห้งไปบ้างขออภัยครับเพราะคิวการแสดงยาวเหยียดสำหรับคุณเอไชยา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านถ่ายละครและถ่ายทำภาพยนตร์หรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านรายการรับเชิญอีกหลายรายการ
มีรางวัลข้างเคียงไหมแม่
ขอบคุณ ขอบคุณกำลังแรงใจ ขอบคุณท่านผู้ชมจากกรุงเทพมหานคร นะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรี และอีกหลายๆสถานที่ขอบคุณชาวเพชรบุรีด้วยนะครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจขอบคุณที่จะขาดไม่ได้อีกท่านหนึ่งก็ นะครับ ท่านสสนภินทร อาจขออภัยนะครับ
คุณแม่จาก
ที่ให้ความเมตตาสงสารต่อคุณเอนะครับ
เพชรบุรี
ท่านสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ไอ้แม่แม่กูทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
เจ้าของตลาด
วันนี้อุตส่าห์เงินผู้สูงอายุออกด้วย
ในนามของข้าพเจ้าพระเจ้าสิงห์
ถอยของแม่ค่ะ
นับตั้งแต่ข้าพเจ้าเติบโตขึ้นมา มีแต่เพียงเสด็จพ่อฟ้าลั่นที่เลี้ยงดูไม่ว่าข้าพเจ้าพระเจ้าสิงห์อยากจะได้อะไรก็ต้องได้ชี้นกก็ต้องเป็นนกชี้ไม้ก็ต้องเป็นไม้ ไอ้ทหารทั้งใหม่และเก่า
พะยะค่ะ
คงจะทราบดีว่า ภายในแผ่นดินเนี้ยเราพระเจ้าสิงห์นั้นชอบอะไรและเกลียดอะไรเป็นที่สุดเอ็งรู้ใช่ไหมวะ
รู้ทุกอย่างพะยะค่ะ
ถ้าหากว่ามึงรู้ไหนลองบอกสิว่าสิ่งที่เราพระเจ้าสิงห์เกลียดมากเป็นที่สุดคืออะไรวะ
สิ่งที่พระองค์เกลียดมากที่สุดเป็นชีวิตจิตใจ นั่นก็คือ รัฐบาลพะยะค่ะ พระองค์ไม่ชอบรัฐบาลแต่พระองค์ชอบใต้ดินพะยะค่ะ เพราะใต้ดินนี้งวดชนงวดได้ ค้างไม่ได้ติดไม่ได้
มึงนี่ทุกรูปแบบเลยนะ
พะยะค่ะ
อืม
ให้ขอเดชะใต้ฝ่าละองค์ทูลพระบาท
นี่
ข้าแต่พระผู้ผ่านพิภพ
เออ
ด้วยยามนี้ข่าวร้ายให้ระคายพระบาทมาถึงพระองค์ท่านแล้ว
ไอ้
ข่าวร้ายอะไรวะ
วันนี้ต้นบุญจำลองมา
ข่าวร้ายอะไร เฮ้ยมึงทูลกูก่อนสิ
อายที่ผายไม่ห่วงเจ้าเลย นี่เลยนี่เลยทางนี้นะ
ยามนี้ข่าวร้ายให้ระคายพระบาทมาถึงพระองค์ท่านแล้ว
อะไร
ด้วยอาณาประชาราษฎร์และแคว้นสิบสองปันนาต่างมีพระเกียรติว่าราชครูวิรเสนไอ้ทาสเฉลยศักดิ์ มันถือยศถือช่างมันถือตามใจเข้านอกออกในและหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมันถือว่ามันเป็นราชครูเก่งกว่าพระองค์ท่านพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ราชครูวิลเสนเนี่ยเหรอเก่งกว่ากูไปตามราชครูมา
พุทธเจ้าค่ะ
น้อมคำนับรับบัญชา
มึงจะร้องหาพ่อมึงเหรอ
เยี่ยงกันแล้วเอาไว้งานหน้า
ร้องหาพ่อมึงลือ
เปรียบวีรเสนเป็นคนอยู่แล้ว
เปิดตัวราชครูวีระเสน
เมื่อรู้ว่าราชครูวีรเสนนั้นเย่อหยิ่งบ้าอำนาจยิ่งทำให้ราชรถพจสิงห์ที่ไม่ชอบ อีกหนึ่งชุดครับสำหรับพระเอกไก่แก้วเมื่อมีบัญชาจึงได้ขึ้นเฝ้า
เห็นรูปร่างท่าน
พระชนกก็
ผมทายสิว่าผม เป็นใคร
ไปไว้หนวดที่ไหนมา
ผมไม่ใช่ พระเอกคุณภาพผมไม่ใช่คนเดิมเฉลิมชัย
ขนาดเวทีอย่างนี้มันยังลำ
ผมคือคู่แข่งของชัยยา ว่า รู้ไหมใคร
เห็นไหมลำเล่นเวทีน่าดูเลย
ถ้าอยากรู้ ปรบมือหน่อยท่าน จะบอกผมนั้นเป็นใคร
ไอเนี่ยเขาเล่นอะไรต้องให้นัดกันหนักทางเขายาก
เจอกันนะแม่ตะวันบ้านนา ถึงลง เมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าจะลืมบ้านเรา
ไอ้จิ๊บหายกุ้งอยู่เวที นี่เวทีชายาครับ ขอเดชะนำราชครูไปประหารชีวิต
รอให้ฉากนี้แสดงว่าอยากให้เขาหึงใช่ไหมล่ะ อ้าว
ทีหลังจะให้ให้ชายาก่อนนะโจ้เข้าใจไหม เอาอย่างไรผม ทีหลังให้ชายาก่อนจะให้กุ้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
งอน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 
แม่อ่อนกูบอกว่าจะมาสงสัยยังไม่ถึงมั้ง
กลับไปนะสงสัยขี้เต็มเตียง
ไอ้นี่เขาพูดแต่มึงเป็นพระเอกไอ้ไก่มึงเป็นหลักสักตัว
พระองค์จึงเอ่ยขึ้นว่า
ท่านราชครู
ใครวะ
ที่ข้าพเจ้าเรียกให้ท่านมาวันนี้
เสียงตามสาย
ท่านเคยบอกว่าเราโคชสิงห์นั้นเก่งที่สุดในเรื่องฝีมือเพลงดาบ แต่ไฉนเลยทหารชั้นปลายแถวแท้ๆกลับยกย่องให้ท่านได้เป็นหนึ่งเหนือกว่าข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นที่เรียกท่านมาในวันนี้ เราอยากจะประลองฝีมือเพลงดาบกับท่านให้รู้แพ้รู้ชนะ ท่านลองมาสู้กับเราตัวต่อตัว สู้กันในวันนี้ ไม่ได้สู้แบบสั่งสอน แต่สู้กันให้รู้เป็นรู้ตายรู้แพ้รู้ชนะ ว่าท่านราชครูวีรเสนหรือว่าข้าพเจ้าพจสิงห์ใครกันแน่ที่เป็นหนึ่งในแผ่นดินนี้
ยื่นคำขาดให้จับดาบสู้
ข้าพเจ้า สู้ท่านไม่ได้
ทำไมท่านจะสู้เราไม่ได้
เพราะว่าเราไม่อยากจะสู้
ทำไมท่านถึงไม่อยากสู้
เพราะว่าสู้ไม่ได้
ทำไมท่านสู้ไม่ได้
เพราะไม่อยากจะสู้
ไม่อยากสู้เหรอ มึงพูดเป็นเท่านี้ใช่ไหมไอ้ราชครู นี่
ขัดใจราชโอรสย่อมมีโทษตามกฎมนเทียนวัง
ตบซะลิเกหนีไปบวชตัวแล้ว
นั่นก็เป็นจะเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้ว โอ้โหหน้าตบกันทั้ง ใคร ไก่ นี่แซงปาดหน้า เอ้า
ขอบคุณกำลังแรงใจครับ
บอกชายาและดูปากพุ่งสักทีดีนะ
มึงเล่นอะไร
ขอบคุณมากนะคะ ไม่ท่านราชครู เราเรียกท่านมาแบบนี้ ท่านน่าจะรู้ดีว่าตั้งแต่เล็กจนโต แม้แต่เสด็จพ่อฟ้าลั่น ไม่เคยขัดใจเรา เราอยากจะได้อะไรก็ต้องได้เรียกให้ท่านมาจับดาบขึ้นมาสู้ท่านก็ต้องสู้เข้าใจไหม
ข้าไม่สู้
ทำไมท่านถึงไม่สู้
เพราะว่าสู้ไม่ได้
ทำไมท่านสู้ไม่ได้
เพราะไม่อยากจะสู้
ก็ทำไมมึงไม่อยากสู้ล่ะ
เพราะว่าสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ใช่ไหมดี มึงสู้ไม่ได้มึงจะทำให้มึงสู้เอง
โอ้โห ลูกทรพีต่อย
ท่านผู้ชมที่เคารพรักคนเราความอดทนย่อมมีการสิ้นสุดรู้ทั้งรู้อยู่ว่านี่คือลูกแต่เมื่อถูกบังคับใครแล้วจะทนได้เขาจึงเอ่ยขึ้นว่า
นั่งใจเต้น ร้องแบบจำรูน หลั่งน้ำตา ฟังลูกมันด่า เสียงดัง อะไรมาถึงที่สู้ จะอยู่ยัง
กูขยงลิเกตอนนี้ก็ ไอ้ที่ไปไม่น่าช่วยมาอยู่เมืองนี้เลยน่าจะให้ตายอยู่เมืองนู้นก็ดี
กูแทบจะนั่งไม่อยู่
เอาสงบกูมึน
อยากตัดหัว มึงให้กระเด็นเสียดายที่เป็นลูกกู
บทบาทของพระเอกไก่แก้วครับท่าน
ยังไงก็ออกมือมั่งนะพระองค์
ขัดราชคำสั่งแล้วขัดอำนาจของฟ้าลั่นพระองค์จะเอ่ย
ไอ้ราชครูผู้เฒ่า มึงรู้เงา หรือไง หรือกลัวจะพลาดอาจจะอายให้ศิษย์ทั้งหลาย มันรู้ ว่าเสือเอ๋ยเสือดาว ถึงมึงจะมีลายเสือ มึงก็ไม่เหลือ ลายแล้ว ให้มึงจงเก็บเขี้ยวแก้ว แล้วไปกัดกับแมว มาหมู ถึงกูเป็นศิษย์ใช่ทิพยองแต่อยากมาลองมึงดู
บทบาทจากคุณเอไชยา มิตรชัยครับในชื่อเรื่องลูกในโลงช้าง ทอง
ปรบมือสักที
นี่ก็เชื่อมันจัง ไม่ทำอะไรก็ทำหมด
ปรบมือสักที สิพี่สิเพื่อนจะฟันลูกชายยายเดือนให้ดู
ไอ้เนี่ยดังยาก เป็นยังไงเมื่อกี้
เล่น แหมเล่นแค่กูก็พอเล่นของสูงให้ชิบหาย
เล่นหิ้งเล่นหิ้ง
ความสนุกสนานความน่ารักยังมียาวนานครับกับลิเกดังระดับประเทศเทพบุตรลูกหลวงพ่อฉบับแห่งจังหวัดอ่างทอง
เป็นลูกเป็นพ่อกัน
ไชยา มิตรชัยครับ เกียรติวีรเสนเป็นทุนอยู่แล้วที่เป็นเฉลยแล้วขายชาติ แต่ครั้งนี้โคชสิงห์สู้ไม่ได้ แต่วีรเสนไม่ลงดาบเพราะถือว่านี่คือลูก
ฆ่าสิวะ กูบอกแล้วไง วันนี้สู้กันแบบเอาเป็นเอาตายอ่ะไม่ต้องออมมือให้
โคชสิงห์จับดาบสู้อีกครั้งหนึ่ง และแล้วครั้งนี้ พลาดท่าอีกแล้ว วีรเสนก็ไม่อยากจะทำเพราะถือว่าเป็นลูกโคชสิงห์ยิ่งสร้างความโมโหจัดการในครั้งที่สาม และความพยายามก็เห็นผล แต่ไม่หมายที่จะเอาชีวิต
มึงไม่ทำ แต่กูทำ
ไม่ได้
คุณลอยมาช่วยเขาไว้
ไม่ได้นะพี่ค่ะ
ปล่อยแล้ว
ไม่ได้นะทำอย่างอื่นที่ไม่ค่ะอย่าถึงกับ
ไม่ละความพยายามจะเอาชีวิตวีรเสนให้ได้และแล้ว
ไม่ได้นะพี่ค่ะ
ขุนลอยขวางอีกแล้ว
ไม่ได้ ทำอย่างอื่นทำไมยังไง
มึงนี่
ไม่ต้องใช้สตันแมน
กูเกลียดคนพากย์เลย พระองค์ไม่ยังไง
วีรเสน วันนี้ใครก็ช่วยเหลือมึงไว้ไม่ได้ ไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหมหน้าไหนทั้งนั้น กูจะทำให้มึงรู้ ว่าคนที่พ่ายแพ้เป็นยังไง
ทำอย่างอื่นทำไม
อีกหนึ่งเพลงดาบสำหรับโคชสิงห์อวีรเสนและแล้ว
อย่าท้องถอนนะพะยะค่ะ
ไอ้โซ่แบบกูนี่มึงทำเป็นไหม
ไม่พะยะค่ะอย่าพะยะค่ะขอ ขอ
มีมวยปั้มด้วย ดาวตลกลูกหมีพวทอง
ไปเลย
ช่วงนี้ชี้แนะ
เดี๋ยวลง
ชัยยะถูกต่อยผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเลยครับเจ้านาย
ไปเลยจะกลับเพชรบุรีแล้วนะ
พระองค์เป็นไงบ้างพระองค์ ปากแตกเลย งั้นลองเคลียร์ให้พระเจ้าค่ะ ท่านแม่ถูกต่อยได้ตังค์เว้ยเอาเว้ย ไอ้วอน
อะไร
มึงทำอะไรวะเมื่อตะกี้นี้
เสร็จเลยแม่หนูต่อยตัวเงินตัวทองแล้ว
หยาบคายแล้วมึง
พูดดี
ท่านแม่ต่อยชายาได้ตังค์เอาบ้างเว้ย
โอ้โหเดี๋ยวรับรางวัลก่อน ให้รวยให้รวยนะแม่นะ
โอ้โห ต่อยชายาได้ตังค์เพียบเลยเอาแล้วดีไหมเนี่ย
ขอบคุณแม่จากรังสิตมากเลย
องค์รอสักครู่เดี๋ยวกูลองเคลียร์ให้พระเจ้าค่ะ
มันเป็นยังไงฮะอยู่ตั้งนานทำไมไม่ให้
ใจแอแอพี่ยะค่ะ
อะไรมึงใจแอ
ใจเย็นๆนี่
ไอ้วะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
มึงทำอะไรมึงก็มาเคลียร์
นั่งดีๆเดี๋ยวไฟดูด
มานี่มึงอะ
มึงให้กู ไอ้ที่ไปเดี๋ยวกูเป็นอัมพาตไปทำไงเนี่ยใครจะเลี้ยงกูเนี่ย
เรามีความสุขกับลิเกไชยาครับ
เอาชิบหายรักตุ๊กตากูด้วยเนี่ย
ไปไป
รักตาใสๆเลย
ทำอะไรผิดต้องไปเคลียร์ ทองแดงเลย
นี่
แหมไอ้นี่เขาก็ส่งมุกกันมา
ทองแดงลูกพ่อ
กูว่ากูจะไม่ถอดแล้วเนี่ย ต้องค่อยๆวางชุดสูตรชายาเขาให้มา
เลี้ยงมาตัวเล็กตัวโตรู้ดีว่าถ้าจะมาหลอกน้องผู้นี้ต้องทำเช่นไร
เด็กกัดก้นเลย
มึงมาห้ามกูทำไมมาเนี่ยเด็กชอบมึงมาเนี่ย มานั่งเล่นใกล้ๆเด็กเนี่ย นั่งลง
พระองค์ กระทืบเด็กแถวนี้เสร็จ
เขาชอบมึงจะมากระทืบเขาทำไม
ชอบหรือโห อย่าง ที่ทำเนี่ยไม่ใช่อะไรพี่ค่ะ
ทำไม
คือพระองค์จะฆ่าราชครูตอนนี้ยังไม่ได้พี่ค่ะ
ทำไมฆ่าไม่ได้
ก็ยังไม่ถึงเวลาพี่ค่ะ เสด็จพ่อฟ้าลั่นพระองค์สั่งเอาไว้พี่ค่ะถ้าหากว่าพระองค์มีอายุครบสิบห้าพระชนษาให้ท่านราชครูเนี่ย มอบตำรับตำราพิชัยสงครามให้กับพระองค์และถ้าหากว่าพระองค์มีอายุครบยี่สิบปีวันใด วันนั้นเลยพี่ค่ะพระองค์ถึงจะฆ่าราชครูได้พี่ค่ะ ตอนนี้พระองค์เพิ่งอายุสิบเก้าปีเอง พระองค์เพิ่งสิบเก้าปีพี่ค่ะรอรออีกปีเดียวค่อยฆ่า
ใช่ เมื่อวานกูเพิ่งจะสิบแปด นี่ราชครู วันนี้ถือว่าพระยังช่วยมึงเอาไว้ ฟังไว้ให้ดีนะว่า คงจะประจักษ์ในสายตาของทหารแล้วว่า วีรเสนหรือว่าข้าพเจ้าโคจสิงห์ใครกันแน่ที่เป็นหนึ่ง ใครกันแน่ที่เป็นเพชรแท้และเพทาย วีรเสน ท่านน่ะจะอุปมาแล้วมันก็ไม่ผิดอะไรกับไอ้ข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย หรือที่เรียกง่ายๆท่านมันก็คือไอ้สุนัขสองทางนี่เอง ได้ข่าวมาว่าท่านก็คือเฉลยศึกคนหนึ่งไม่ใช่หรือ เสด็จพ่อบอกว่า ไม่จำเป็นให้เราก็จะสิงต้องก้มหัวให้กับท่าน ก็เพราะว่าท่านมันก็คือเฉลยศึกคนหนึ่ง วีรเสน แต่เดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นศิษย์คิดล้างครู บุญคุณระหว่างครูและศิษย์ที่สั่งสอนเรามายังไม่ได้ตอบแทน แต่วันนี้เราให้ชีวิตท่านกับขุนวรไปแล้ว กูไม่เอาชีวิตมึงกูไม่เด็ดหัวมึง ก็ถือซิว่า บุญคุณระหว่างครูและศิษย์สิ้นสุดและขาดหายกันแต่เพียงเท่านี้นะ และจำไว้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วิชาความรู้ที่กูมีเลยหัวมึงไปแล้ว หัวตัวกูรอดได้ มึงไม่ต้องเสนอหน้ามาสอน
มอนยังไม่ตอบเลย
เชิญไปใช้ชีวิตอย่างเฉลยศึกต่อไป
ยังไม่ได้ดูเหรอ
วีระเสน ขอเตือนสติท่านเอาไว้ ข้อหนึ่งนะ จะอุปมาแล้ว ท่านมันก็ไม่ผิดอะไรกับกระพวนที่ห้อยเท้าข้าพเจ้าคชสิงห์ เมื่อยามใดที่ข้าพเจ้าคชสิงห์ยังไม่ก้าวเดิน กับพวนที่ห้อยเท้าอย่างมึงก็อย่าได้ดังเป็นอันขาด
พระราชคำอันเด็ดขาดขององค์กษัตริย์โคชสิงห์ เปรียบเหมือนพรวนที่ผูกคอเท้าถ้าไม่ก้าวแล้วอย่าดัง ยังมีเวลาทำการแสดง